ครับสวัสดีครับ พี่น้อง FC แล้วก็ชาวไก่ชนนะครับ ก็มีสุวรรณทีมนะครับ มี2โล5กว่านะครับหนุ่มนะครับชนหนุ่มนะครับ ไก่หนุ่ม ซ้อมมา 5 อันนะครับ แล้วก็เป็นไล่แข่ง 3 ยก ชนะยก 3 มานะครับ รวมๆแล้วก็ได้ประมาณ 7 ยกกว่า นะครับ ก็เดือยเท่านี้นะครับ1,300รอบนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ชนตั้งแต่300,000ขึ้นไปนะครับจนถึง 1 ล้านนะครับ ไก่ใหม่นะครับ ขอชนแค่ 4 ยก หนุ่มชนหนุ่มด้วยกันนะครับ ลูกถ่ายผิวดีตอยาว ลูกอายุไม่ต้องส่งมานะครับ คือเราอยากไล่แข่งแล้วเราอยากสนุกสนานนะครับ ก็ฝากโปรโมเตอร์ในประเทศไทยด้วย ผมไปชนได้ทุกจังหวัดนะครับ ไปช่วยสนามพี่น้องชาวชนได้ทุกสนามนะครับ ไม่จำกัดว่าไกลใกล้หรือไกลขอให้มีคู่ผมไปได้หมด เราสนุกสนานนะครับ เป็นพี่น้องวงการเดียวกันนะครับ เรามีไก่ก็อยากชนนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ตั้งแต่ 300,000ถึง 1 ล้าน หรือมากกว่า 1 ล้านถึง 5 ล้านก็ได้ เอาให้คู่ต่อสู้เขา ไม่เดือดร้อนนะครับ แล้วก็เอาแค่สนุกเอาแค่เดิมพันพอนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมครับ
นี่นะครับกิโลเลข0นะครับ ไก่ขึ้น นี่นะครับไม่มีคนจับนะครับ ไก่2 โล 5ก็มีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ไก่ลงครับ กิโลตรงครับ